รังนิกชมลูกทีมคุมสติได้ดีหลังโดนลีดยิง 2 ลูกใน 2 นาที ราฟ รังนิกครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายกย่องปฏิกิริยาการตอบสนองอันยอดเยี่ยมของลูกทีมนะครับหลังโดนตีเสมอ2-2นะครับโดยบอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยโชว์วุฒิภาวะและมีสตินะครับในการคุมสถานการณ์ได้ดีจนเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะเหนือลีดยูไนเต็ดไปในที่สุดนะครับที่4-2และรังนิกนะครับยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับว่านอกจากผู้จัดการทีมทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยทุกคนคงสนุกกับเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ไม่น่าเบื่อเลยนะครับคุณต้องลุ้นทั้งเกมนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างฟุตบอลมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ก็เมื่อมองจากอาการผีเข้าผีออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เล่นดีแค่ครึ่งเดียวก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะทั้งลูกเบิ้ลของโรนัลโดนะครับให้กับเทพเฟร็ดยิงประตูได้แล้วเนี่ย ทางจาดอนซานโชครับก็ดูเหมือนว่าจะเรียกจังหวะแล้วก็เรียกฟอร์มของตัวเองเมื่อสมัยอยู่กับดอร์ทมุนด์กลับมาได้แล้วจาก 2-3 นัดหลังที่ผ่านมานี้นะครับโดยในนัดนี้ครับก็มีสถิติที่ถือว่าแรงแซงทุกคนในสนามนะครับด้วยผลงานแอสซิสต์ไป 2 ลูกนะครับเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ครับ6ครั้งเป็นอันดับ1ในสนามจ่ายบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายได้20 ครั้งอันดับ1ในสนามจับบอลในกรอบเขตโทษถึง7ครั้งเป็นอันดับ1ในสนามเช่นเดียวกันครับและสามารถคว้า Man of the Match ไปครองได้ในนัดนี้โดยการเสีย2ประตูใน2นาทีนะครับเกือบจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้นะครับแต่ทว่าลูกทีมของรังนิกครับใช้เวลา15นาทีในการคุมเกมจากนั้นทีมก็เริ่มเล่นกันได้ดีขึ้นนะครับและปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฟนบอลเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในการสร้างบรรยากาศในสนามครับสำหรับเกมนี้เพราะการเจอกันของปีศาจแดงและยูงทองเนี่ยถือว่าเป็นเกมคลาสสิกแมตช์อีกเกมหนึ่งในวงการฟุตบอลที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับก็นับตั้งแต่ยุคศตวรรษที่15กันเลยทีเดียวครับกับศึกกุหลาบไฟราฟ รังนิกครับได้ทิ้งท้ายไว้อีกนะครับว่าเราควรป้องกันเกมรับให้ดีกว่านี้ครับ แต่มันคือสกอร์2-2ที่เราเคยมีประสบการณ์เดียวกันมาแล้วกับเกมของแอสตันวิลล่านะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมปฏิกิริยาการตอบสนองเนี่ยจึงสำคัญมากนั่นคือทัศนคติที่เราแสดงออกมาให้เห็นถ้าหากเราต้องการประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกไม่เพียงผลการแข่งขันเท่านั้นแต่วิธีการที่จะทำให้เราสำเร็จเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันแต่ทั้งที่รู้กันอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะแก้จบภายในซีซั่นนี้หรือไม่และจะกลับมาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับได้รู้ความจริงได้ยิ่งกว่าฟุตบอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ SoccerSuck ด้วยนะครับ